สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่นุกไปหาเด็กๆทั้ง300,000นะคะ เมื่อตอนเย็นนี้นะคะ ประมาณนุกไปประมาณ4 โมงกว่านะคะ อยู่บ้านทั้งวันเลยดูแลเด็กๆนะคะ ดูแล เป็นห่วงลักกี้นะคะ ลักกี้ก็เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ โชคดีไปที่ไม่ได้เป็นอะไรเยอะนะคะ เพราะว่า เขากินอาหารแล้วนะคะ เมื่อตอนเย็นเขากินเยอะอยู่ แล้วก็ เริ่มซนเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็โล่งอกไปนะคะ นุกให้พี่ชัยไปเอากรงที่บ้านมาให้น้องแจนนะคะ อันนี้จะเป็นกรงเก่าของโกโก้นะคะ โกโก้ที่เป็นหมาของนุกนั่นแหละค่ะ ที่เขาเป็น มดลูกอักเสบแล้วเขาก็จากไปอะค่ะ เขาได้ทำการผ่าตัดรักษาแล้วมาพักฟื้นที่บ้านแล้วเขาก็จากไป ก็เป็นกรงของโกโก้ที่ท่าน FC ท่านซื้อให้นะคะ ก็เอามาใช้รุ่นต่อรุ่น อันนี้ที่เอามานี่ก็เพราะว่า เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มันจะเป็นวันออกพรรษาใช่ไหมคะ เขาจะจุดประทัดกัน เขาจะจุดเสียงดังมากนะคะ วันที่ออกพรรษานะคะ ดังจนหลังคาสะเทือนเลยนะคะ เพราะว่านุกก็เคยอยู่หมู่บ้านนี้มาก่อนนะคะ จนคือหมาแมวหลายบ้านนี่หนีเตลิดเปิดเปิงไปตกไปหลงบ้านหลงกลับมาไม่ได้ตายไปก็มี ก็เลยเนี่ยแหละค่ะก็เลยป้องกันเอาไว้บอกน้องแจนว่า พอถึงวันนั้นน่ะ จะต้องให้น้องอยู่ในกรงเลยนะคะ เอาน้องไปไว้ใกล้ๆข้างในประตูนู่น กลัวเขาจะตกใจเสียงประทัดแล้วก็ เตลิดเปิดเปิงไปนะคะ ป้องกันไว้ก่อน แล้วเวลาที่น้องแจนไม่อยู่บ้านนุกก็บอกว่าเวลาไปไหนนานๆ ก็เอาน้องใส่กรงเอาไว้ เพราะว่าบ้านเขาไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ มีแค่เป็นรั้ว ต้นไม้ ไม่ได้มีกำแพงรั้วรอบขอบชิดนะคะ นี่นุกเอาขนมมาฝากเขาด้วยนะคะ จากพี่กุ๊กไก่ที่ ฝากขนมมาให้เด็กๆ300,000ด้วยนะคะ เขาก็กินนะคะ ถ้าไม่ป้อนไม่กินนะคะ เขาว่าเขา แบบว่าคงไม่เคยกินนะคะ ก็เลยต้องป้อนนะคะ จากที่ซื้อข้าวสารให้ ครอบครัวน้องแจนวันนั้นนะคะ พอนุก กับน้องแจนก็พากันเอาข้าวสารมาลงจากรถสามล้อใช่ไหมคะ แฟนเขาเห็นนะคะ แฟนเขาเห็นเขาก็บอกว่าโอ้โห ทำไมรบกวนพี่เขาเยอะขนาดนี้ แฟนเขาก็พูดแบบว่าเกรงใจเรานะคะ จริงๆแล้ว ก็ เขาก็ไม่ได้เรียกร้องนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมีน้ำใจซื้อ เนี่ยนะเขาก็หุงกินกับเด็กๆเนี่ยค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณทุกความเมตตานะคะ ที่เมตตา เด็ก300,000นะคะ แล้วก็ครอบครัวของน้องแจนด้วยนะคะ เด็กๆจากที่เป็นลูกหมาขี้เหร่นะคะ โตขึ้นดูดีมากนะคะ ดูดี อาจจะเป็นเพราะว่าได้ถ่ายพยาธิได้กินอาหารได้พักผ่อนมีบ้านอยู่นะคะ ไม่ต้อง โหอยู่ที่โรงเรียนนี่ มาวันแรกนี่ตอนที่เขาเอาไปปล่อยเขาไปขังไว้ในห้องน้ำนะคะ แล้วก็พวกเขาก็พากันร้องนะคะ ก็เลยได้ช่วยมาเนี่ยแหละค่ะ พูดถึงโกโก้หมาของนุกนะคะ บางท่านอาจจะ ที่เข้ามาติดตามใหม่อาจจะไม่ได้เห็นนะคะ ไม่เคยเห็นโกโก้นะคะ โกโก้เป็นหมาโตที่ถูกทิ้งนะคะ เขาโตแล้วเขาถึงถูกทิ้งเขาจริงๆแล้วเขาเป็น ระเหเร่ร่อน มาจากที่วัดนั่นนะคะ แล้วก็มาอยู่กับอีกบ้านหลังหนึ่งอยู่ในหมู่บ้าน แล้วพอบ้านหลังนั้น ต้องย้ายไปทำงานที่กรุงเทพหาอยู่หากินที่กรุงเทพ เขาก็ทิ้งโกโก้ไปเลย เขาก็ไม่สนใจเขาทิ้งโกโก้ไว้ที่นั่นนะคะที่บ้าน โกโก้ระเหเร่ร่อนนะคะ คือเวลานุกขี่รถผ่านเนี่ยถ้านุกเห็นเขานุกก็จะให้อาหารเขากินอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทีนี้ ไปไปมาๆเขาก็วิ่งตามนุกมาแล้วเขาก็มาอยู่บ้านกับนุกเลยนะคะ โกโก้ก็เลี้ยงเขามา นานพอสมควรนะคะ เป็นหมาที่ถูกทิ้ง มันได้ยินเสียง กำไลร้องไหมคะ ร้องอีกแล้วว่า กุ้มอีกแล้วนะคะนุก ตอนนั้นก็แม่สำลี ก็โดนค้อนลอยมานะคะ <laughs> ข้างบ้านนะคะ เขาร้องแบบดังแบบร้องไม่หยุดเลยนะคะ แม่สำลีนี่แบบโอ้โห แต่ตอนนี้แม่สำลีสบายแล้วทำหมันแล้วนะคะ แล้วก็แม่ดำก็ทำแล้วนะคะ แม่กำไลน้องกำไลก็ยังติดสัดขึ้นมาอีกนะคะ บางทีก็สงสารตัวเองนะคะที่เขาแบบ มองเราว่า วุ่นวายแต่กับแมวอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็นึกสงสารตัวเองเหมือนกันว่า เออมันเหนื่อยทั้งกายและใจเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะลงชุมชนขอความ เห็นใจให้ น้องกำไลได้ทำหมันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสาวแล้วนะคะเขาอายุประมาณ8 เดือนแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาร้องมันก็รบกวนข้างบ้าน เพราะว่าบ้านมันบ้านใกล้เรือนเคียงอะนะคะ เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะคะ <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ